เรากำลังขึ้นลิฟต์มาที่โรงเรือนครับ ลิฟต์แบบนี้ไม่เคยเห็นครับ วันนี้เรามาเจอกับโรงเรือนเลี้ยงช้างครับ ช้างยักษ์ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของโรงเรือนครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาสักนิดนึงนั่นครับเห็นไกลๆครับหนุ่มเกาหลีครับ สวัสดีครับน้องนัท สวัสดีครับ นี่น้องนัทนะครับกิตินัท
ใช่
นะ Facebook ชื่ออะไรนะ
ชื่อกิตินัททีนิสครับ
กิตินัททีนิสนะ
ทีนิสใช่ชื่อตัวนี้
คือเราเห็นแต่ใน Facebook นะน้องนัทนี่นะ เลี้ยงช้างเยอะมาก แล้วเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นจาก จริงๆเริ่มต้นจากการหาต้นไม้ที่เอามาเลี้ยงคู่กับอากาเว่ได้ครับ ก็คืออากาเว่พวกนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ผมเอาช้างมาเลี้ยงแดดร้อนฝนร้อย
ทำไมชอบเลี้ยงต้นไม้อ่ะ
ผมชอบเลี้ยงต้นไม้ โหยาวยาวมาก <laughs> แต่เอาเป็นว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรจริงๆตอนแรกเหมือนแอบโดนบังคับเลี้ยงก่อนตอนแรก แล้วก็หลังๆก็คือพ่อแม่ต้องห้ามแล้ว <laughs> ผมว่าหยุดอะไรอย่างนี้ กลายเป็นว่าจากถูกบังคับกลายเป็นแบบว่ารักไปเลย
รักไปเลย
ใช่
หลงไปเลย
หลงไปเลยถอนตัวไม่คืนแล้ว
จบจากไหนอะ
จบเกษตรครับจบม
จบเกษตร
เกษตรใช่ครับ
จบเกษตรด้วย
ใช่
นี่บังคับให้เรียนป่ะ
อันนี้เรียนเองครับ
เรียนเองอะทำไมเรียนเกษตรอะ
ใช่ไอ้บังคับนี่บังคับตั้งแต่ประถมแล้วครับ
อ๋อ มันมาแนวนี้แหละมาแนวนี้จบเกษตรด้วย
ใช่
อ่ะแล้วเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นก็คือ
เลี้ยงช้างต้นไหน
เลี้ยงช้างประเภท พวกนี้ครับ Elephantidens
Elephantidens ดอกชมพูนะ
ใช่ดอกชมพูครับแล้วก็เป็นตัวที่แบบเหมือนหนามโหดๆแล้วทีนี้เราเอามาเลี้ยงแดดร้อนฝนร้อนแล้วเฮ้ย ผิวมันก็สวยดี หนามก็สวยออกดอกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเริ่มหาเยอะขึ้น
เราก็ได้ยินเสียงรถหวอเพราะบ้านอยู่ติดถนนเลย นี่อยู่บนดาดฟ้านะ
ครับ
นี่ขึ้นลิฟต์มานะเนี่ย <laughs> นี้ชอบเลี้ยงเต้าใหญ่ๆนะ
นี่เป็นพวกลูกผสมเต้าใหญ่
แล้ว ตอนหลังๆเนี่ยรู้มาว่า กลับกลายเป็นว่า ตอนนี้ไปเลี้ยงเอาพวก bumamma เยอะมาก
อ่าครับ
ทำไมล่ะ
เออ
เอาพาไปดูเลยดีกว่า
โอเคไป
นี่ครับ bumamma เต็มเต็มเลยต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ่ะมายังไงครับ bumamma ต้นพวกนี้
อ่า จริงๆชอบพวกbumamma เคยไปเห็นอย่าง ที่ภูเขา อะไรพวกนั้น
อ๋อฮะ
<laughs> เห็นเขาแบบมีกลมๆใหญ่ๆสวยๆผิวฟ้าๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็เลยชอบ แล้วทีนี้ก็เลยมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นไปไต้หวันอะไรอย่างนี้ก็เอาเข้ามาเอง
หิ้วมาเองอ่ะ
เออ ใช่ครับมันก็จะเป็นแบบว่าพอเราได้ไปเห็นที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็โอ้โห ใหญ่มากสวยมากเราก็เลยเริ่มชอบ bumamma มากขึ้น
อืม
อ่า แล้ว
คำถาม
ครับ
ทำไมเขาเรียกผิวฟ้า
ชอบผิวฟ้า
พูดกันตามตรงนะ มันเขียวชัดๆทำไมเรียกฟ้า
เพราะว่าถ้าเขียวอ่ะคือต้องเขียวอย่างนี้
เออเขียวงั้น
คือถ้าเทียบกับเขียวอ่ะมันก็คือเขียวแต่ว่าอย่างเงี้ยมันจะติดแบบบูบูนิดๆมันก็จะ
บูตรงไหนวะ
มันบู <laughs> มันจะเหมือนเป็นแว็กแว็กสีฟ้าฟ้า
นี่ภา ษาชาวเล่นเขาเรียกบลูนะ แต่จริงๆอ่ะ
ใช่ บู
มัน บางคนอ่ะเขาไปติดคำว่า คือจริงๆแล้วมันจะเป็นเหลือบฟ้าฟ้า
อ่ามันเหลืองฟ้า
มันเป็นเขียวเหลือบฟ้า
ใช่
เออมันไม่ใช่สีฟ้า
ใช่มันไม่ใช่สีฟ้าแต่มันเป็นเขียวเหลือบฟ้า
มันมีแว็กฟ้าว่างั้นเถอะเออเวลาดูเหลือบๆมันจะเกิด
อ่าใช่
คือบางคนเขาสงสัยไงถาม ฟ้าตรงไหนวะ <laughs> เขียวชัดๆแต่เขียวคนละโทนเห็นปะมันจะเขียวแบบเนี้ย มันจะเขียวแบบ
เนี่ยอันนี้คือเขียว
เนี่ย นี่ อันนี้เขียวปีเลย แต่อันนี้ นี่อย่างนี้ มันไม่เขียวเขียวจัดอ่ะ มันเขียวอ่อนๆและมีแว็กเคลือบๆนะ แล้วทำไมหลงต้นเนี่ยไอ้บัว
มัน กลมๆใหญ่ๆน่ารัก
กลมๆใหญ่ๆน่ารักอะ
ใช่เนี่ยคือเวลาอย่างอิเลฟานติเดนนะครับเวลามันโตไปอ่ะ จากที่มันเต้าสวยๆหนามยาวๆใช่ไหมครับพอมันโตไป พอมันโตไปจนไซส์ใหญ่ๆอ่ะ หนักหนามมันจะหดลงแล้วก็เต้าก็จะเล็กลง มันจะกลายเป็น
คือเต้ามันเมื่อเทียบกับตัวมันเล็ก
ใช่คือเหมือนเลี้ยงไปแล้ว
มันดูไม่อลังการอ่ะ
ยิ่ง ยิ่งเลี้ยงยิ่งไม่สวยอ่ะจะพูดแบบนั้นได้ไหมแต่ว่าถ้าเป็นบูอ่ะคือยิ่งเลี้ยงยิ่งสวย
ยิ่งเลี้ยงยิ่งสวย
ใช่ครับก็คือยิ่งเลี้ยงไปยิ่งโตยิ่งสวย อย่างพวกอย่างเงี้ย ยิ่งโตก็จะยิ่งสวยแบบว่า
ดูดิตัวแป้ นเตี้ยเลย
ใช่กลมๆไม่สูงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือความหลงไหลบูก็คือตรงนี้นะ
ใช่
แล้ว บูเนี่ย มันทำง่ายไหม
ทำยากกว่า <laughs> อันอื่นเยอะ
เพราะว่า
เพราะว่า ดอกให้น้อยกว่า แล้วก็ถึงมันจะติดเมล็ดอะครับเมล็ดก็น้อยกว่าบางฝักมีแบบ2 เมตร3 เมตร ถ้าแต่ว่าปกติก็จะประมาณ10-20 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เมล็ดน้อยกว่าเยอะ ประมาณนั้น
ทีนี้มันมีทั้งบูหนามขาวบูหนามดำ
ครับ
ในตลาดตอนนี้เขานิยมบูหนามสีอะไรบ้าง
ถ้าตอนนี้ก็น่าจะหนามดำมากกว่า
หนามดำมากกว่า
ครับคิดว่า
แต่ส่วนใหญ่หนามดำอ่ะผิวมันก็จะเขียวมากกว่า
เห็นชอบ
แต่มีเนี่ย
ประมาณ
พี่เห็นต้นเนี้ย บูหนามดำต้นนี้นะ ผิวสวยเลยอ่ะ ผิวเหมือนบูหนามขาวเลยอ่ะ ไหนมีต้นไหน
ก็อันนี้ก็หนามดำ
ต้นนี้ก็หนามดำโอ้หนามดำใหญ่ด้วย
ใช่
หนามดำใหญ่ด้วยนะ
เนี่ยแต่ว่าพวกเนี้ยจะไม่ค่อยอย่างเงี้ย
อย่างนี้จะ
ก็เป็นบูเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยสวยแบบว่ามันสูงสูงแต่ว่าดำ
แต่ดำสนิทเลย
ดำสนิท
อ่ะแล้ว ขอคำแนะนำหน่อยว่าถ้าจะซื้อบู ควรจะ เน้นตรงไหน
ตรงไหน มีสองอย่างครับถ้าอยากลุ้นก็คือซื้อไม้เมล็ดมาเลี้ยงเอง
ครับ
ก็ลุ้นไปว่ามันจะโตเป็นยังไงแต่ว่าช้าแล้วก็ไม่รู้อนาคต แต่ว่าถ้าไม่อยากลุ้นมากก็คือซื้อไม้หน่ออาจจะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องลุ้น
ชัวร์
ใช่สวย เราเลือก ดูที่ต้นแม่ได้เลยว่าแบบเฮ้ยอยากได้ ต้นแม่โตมาแบบนี้นะเราก็ซื้อหน่อแม่งเลยจบ
แล้ว bumamma แบบไหนที่นัดชอบ
ชอบ
ลักษณะแบบไหนที่นัดชอบ
ตอนนี้ชอบแบบ กลมๆเตี้ยๆแบนๆนะครับ
กลมๆเตี้ยๆแบนๆ
ใช่อย่างต้นประมาณนี้
ต้น
ต้นประมาณนี้
ประมาณนี้นะต้นนี้ชนะเลิศรายการCactus
อ่า
and Succulent Fair ครั้งที่13ใช่ไหม
ใช่
ที่แจ้งวัฒนะนะโอ้โห
อันนี้หนามจะดำด้วยแล้วก็หนามหนา
ต้นนี้ชื่อ
อันนี้โค้ดมัน Bomber 2ครับ
Bomber 2นะ ต้นนี้นะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่ว่าทีเด็ดของนัดเขา ก็คือ Bomber 1เบอร์นี้นะเต้าใหญ่เบ้อเร่อเทอเตี้ยแป้น หนามดู ดุดัน แต่ไม่ได้ยาวเบื้อยนะ ไม่ได้ยาวเกะกะเก้งก้างนะ อ่ะแล้วทีนี้
ครับ
เทคนิคว่า ถ้าเราจะผสม bumamma เนี่ย แนะนำได้ไหมว่าควรจะยังไง เช่น ต้นไหนควรเอาเป็นแม่ต้นไหนควรเอาเป็นพ่อหรือ ยังไง
เอาต้นที่ชอบเข้าด้วยกัน
เอาต้นที่ชอบเข้าด้วยกัน
<laughs> ใช่ครับ
เออ
ชอบต้นไหนก็เอาเข้าด้วยกันเดี๋ยวลูกมันออกมามันก็จะหน้าตาประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ใช่ไม่ได้หนี
ต้นที่ชอบมีต้นเดียวทำไง
ไปมาก ซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่ม <laughs> แล้ว มีคำแนะนำอะไรไหมว่า เดี๋ยวนี้มีคำถามว่า bumamma แท้หรือไม่แท้ มันมีวิธีดูไหมแท้หรือไม่แท้
แมมแท้ จริงๆสำหรับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรคือไม่ได้เป็นคนแบบซีเรียสเรื่องชื่ออะครับ แบบว่า อย่างแรกคือถ้าสมมุติเราซื้อไม้หน่ออย่างเงี้ยก็คือขอแค่ให้มันตรงตรงแม่ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบเฮ้ยมันจะเรียกอะไร ส่วนแท้ไม่แท้ก็ ถ้ามันสวยผมก็โอเค ประมาณนั้นครับ
และคำว่า bumamma ดูจากอะไรเป็นหลักฮะ ที่จะเรียกว่าเป็น bumamma แน่ๆ
สำหรับผมตอนนี้ก็ดูเรื่องทรงกับหนามครับ ก็ประมาณ ทรงมันจะกลมๆอย่างนี้ แล้วก็ หนามมันจะเป็นแบบ
นี่คือทรง bumamma ที่ดี
ใช่ครับมันจะเป็น feel ประมาณอย่างเงี้ยอย่างนี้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 เรียกผมเรียก
ครับ
bumamma หมดเลยแต่ว่า มันจะมีแบบอย่างเงี้ย อันนี้ได้มาจากแบบว่าคนเล่นรุ่นก่อนๆเลยอะครับเขาก็เรียก bumam แต่ว่าเหมือนแบบเป็นแบบ bumamma ยุคโบราณอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆถ้าให้ผมเรียกก็คือไม่ใช่ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบ bumam รุ่นที่ยังไม่ได้พัฒนามาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องดูดอกไหม
ดอกก็เมนหลักสีเหลืองครับ
ต้องสีเหลืองนะ
ครับ
ถ้าเป็นสีชมพูอะ
สีชมพูก็ไม่น่าใช่
ชมพูไม่น่าใช่ bumamma เนาะ
ครับ
แต่ถ้าชมพูถ้าเหลืองขลิบชมพู ไหวไหม
แต่บางทีผมเอา bumam ไปเข้ากับอะไรไม่รู้ หน้าตาข้างนอกก็คือ bumam เลย
แต่ดอก
แต่
ชมพู
ดอกติดแบบชมพูชมพูว่าง อะไรประมาณนั้น
รับได้ไหมแบบนี้
ก็โอเคอะถ้ามันสวย
ก็เรียก bumam ไฮบริดได้ไหม
ได้
ได้เนาะ
ครับ
แต่ก็เป็นดอกแต่ ก็แล้วแต่คิดนะ <laughs> ชอบเอาแบบไหนก็เอา
ใช่คือส่วนใหญ่ผมดูเอา มันอาจจะไม่ต้องมันอาจจะไม่ถูกตามหลักวิทยาศาสตร์อะแต่ว่า
ครับ นี่ดูไม้เบรด ของน้องนัทนี่ น่ารักเนาะ แล้วพวกด่างล่ะ ชอบเล่นแบบไหนด่าง
จริงๆด่างก็อยากให้ได้แบบตัว bomber ครับพยายามเข้าอยู่
เอาแบบ bomber เลย
ใช่แต่ว่าไม่ได้สักทีทำยากมาก
คำถามก็คือ ทำไม ความเป็น bumamma เนี่ยแล้วมาผสมให้ได้ด่างเนี่ย มันถึงทำยากทำเย็นกันเหลือเกินไม่ค่อยมีการทำออกมาได้ง่ายๆเลยอ่ะ
อาจจะยังไม่มี ต้องรอสารตั้งต้นดีๆหน่อยครับแบบว่า หาพวก bumamma ด่างจริงๆแล้วเอาเข้ามาอาจจะง่ายขึ้น
พี่เห็นที่กระท่อมลุงจรต้นหนึ่ง
อาจจะต้องเอาแบบนั้นมาเข้า
เป็น bumamma แต่เต้าก็ยังไม่ใหญ่
อ๋อ
เต้ายังไม่ใช่แบบ bomber
ครับ
เนี่ยมันยังขาดตรงเนี้ยมันยังเต้าเล็กๆอยู่เลย
ต้องรอ
คือ อันนี้ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าหลายคนที่พยายามบีดเนี่ยมันก็ไม่ว่าทำกันง่ายๆ
ครับ ใช่ เพราะว่าอย่างเงี้ยเห็นเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ว่า ทำมานานแล้วแบบ4-5 ปีพวกนี้ก็ ส่วนใหญ่เป็นไม้ใช่ครับน้อยมากเป็นไม้หน่อหมดเลยครับไม่ได้กราฟ
โอ้ทำได้น้อยเลยนะ นี่ ดูป้ายเขานะ ดูป้ายเขาน่ารักไหม ตาแว่นตาแว่น <laughs> เด็กแว่นเด็กแว่น แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใส่แว่นแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้วครับ
<laughs> แล้ว นัดตั้งใจตอนนี้จะบีดให้เป็นแบบไหน
ก็เป็นแบบ bomber ครับ
bomber เลย
ใช่
คือเป้าหมาย bomber
ใช่อยากทำให้สวยกว่าของที่ญี่ปุ่นเขาทำมาครับ
ตอนนั้นคือสารตั้งต้นมาจากญี่ปุ่นแล้วดีแล้ว
ใช่ดีแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาทำมันขึ้นมาใหม่นะ ก็ เดี๋ยวเราจะรอชม ลูกไม้ของนั้นนะ
ได้ครับ
แล้วตอนนี้ ถ้าจะนัดจะมีแบ่งขายเนี่ยส่วนใหญ่นัดจะไปแบ่งที่ไหน
ส่วนใหญ่ก็แบ่งในกรุ๊ปห้องโพลิฟานต้า บ้าง
เฟซส่วนตัว
เฟซส่วนตัวบ้าง
มีในเพจไหมมีเพจไหม
เพจไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับมีแต่ว่าไม่ได้ค่อยเข้าไปดูแล้ว
โอเค
ครับ
ก็ขอบคุณนัดมากครับ
ได้ครับ
ที่ให้มาเยี่ยมชม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ